อืม
ช่วงนี้มันก็จะมีก้างอยู่พี่น้องแต่ว่าบดได้ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้เพิ่นก็ออกเพิ่นก็บดไปหมด ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้มากับแม่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเก่าเมืองข้างหลังแดดเปรี้ยงๆ ข้าวเขียวๆพี่น้อง
ค่ะ
มาหว่านปุ๋ย
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
เอาบรรยากาศท่งนามาฝากพี่น้องนะครับ มื้อนี้ได้หยังมากิน
มื้อนี้ได้หมกปลาดุกค่ะ แล้วหมกมาเป็นโต
ครับ เป็นหมกหม้อ
หมกหม้อ
ครับ ปลาดุกหมกหม้อพี่น้อง หมกใส่ผักชีลาว
ผักชีลาว ต้นหอม
โอ้ หลายอย่างพี่น้อง ผักบ้านเฮาล่ะ
ค่ะ
หมกเป็นโตเนาะ มีแจ่ว เอามาเพื่ออยากกินเผ็ดๆ เพิ่นใส่ลูกโดดบักหลายล่ะพี่น้อง มากับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นั่น
บ่ทัน
มาพี่น้อง โอ้ อย่ามันเหี่ยถิ่ม
ถึง
บอกเลยครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้เกือบบ่ได้กิน ถืกล้มซ้ำเมื่อกี้ เอา ขออนุญาตแก้คาวครับ แม่บ้านให้เพิ่นกินก่อนเลย
ขออนุญาตเลยค่ะ
ครับ
มาค่ะพี่น้อง
บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับผม
ชิมน้ำ เข้มข้น
ของผมคันบ่ได้แก้คาว มันกินหยังก็บ่ค่อยอยากแซ่บปานใดพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นบ่แก้ดอกมา โอ้ มาฮ้อนๆเด้พี่น้องเนี่ย โอ้ย ปลาดุกหมกหม้อ จุ่มน้ำ เจ้าถิ่นแม่คือมาจับกินซะเนาะ จับง่ายปานนั้น จับมุมใส่ปากมัน เข้มข้น เกือบเค็ม <laughs> พอดีอ่ะ ยำดอกกระเจียวไปนำพี่น้อง ดอกกระเจียวป่า
กินกับข้าวก็พอดีแหละวะ
โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เจ้าถิ่นนี่บ่ไหวเลย มึงพี่น้อง มึง ตัวใหญ่ๆ ว่าจะยกรูดสุดหางกะบ่สะดวก จั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง ปกติผมรูดสุดหางเลยพี่น้อง มื้อนี้นั่งสองคนบ่สะดวกปานใดนะ กินจั่งซี้ล่ะ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ใส่อ่ะ เรียกปอกไปอยู่ นี่ก็เจียวปลาพี่น้อง ก็แซ่บดีจ้ะ พี่น้องมัน มันเลย
มัน ของอ่ะ
ลูกโดด เพิ่นหมกใส่ผักหลายอยู่ ใส่หอม ช่วงนี้มันก็จะมีก้างอยู่พี่น้อง แต่ว่าบดได้ บ่มีปัญหาครับ อันนี้เพิ่นก็เอาออก เพิ่นก็บดไปโลด เดี๋ยวตอนแลงพี่น้อง พอมันค่อยต่ำ เงาต้นไม้ก็เอาบ่อยู่ เอา อันนี้บอกก่อน นี่เนื้อยังอยู่ นี่ เอากะ เอาตัวใหม่ มันจะบ่กรีด มันพี่น้อง มา
ถือว่าแซ่บเลยเนี่ย
แซ่บเนาะ มันหอม มันหอมแล้วมันเข้าเนื้อพี่น้อง แดดบ่โซฟาปานใด ว้าย ยุงแม่ อยู่ท่งอยู่ทางสิพี่น้อง ยุงมันตอมหู มันตอมทุกส่วนบ่ แต่ทุกส่วนอื่นมันบ่ได้ยินดอกพี่น้อง เพิ่นก็ว่ายุงตอมแต่หู จริงๆ มันน่าสิตอมทุกหม่องเนาะ ใช่ไหม
พอดี <laughs> พอดี นี่มันออกจัดๆ รสจัด
ๆ ให้เพิ่นใส่น้ำอีก เพิ่นก็บ่ใส่ เพิ่นว่าหมก
บ่แม่นหมกเนาะ
ผมว่าหมกกันอยากซดน้ำไปแล้ว มันจะว่าแซ่บนะ มันนัว น้ำมาเจาะอังสี โอ้ย นัว แล้วสมุนไพรเพิ่นใส่เนี่ย หอมผักชีหยังหลายๆ อย่าง หลายอย่างเนี่ย มันบ่คาว ว่าจะจ้ำแจ่ว บ่ได้จ้ำหรอกพี่น้อง มันมีลูกโดดอยู่ แล้วอันนี้ก็นัวล่ะ จุ่มกับน้ำนี่ก็นัวล่ะ หน่อยใส่ขาเพิ่น
งอม
แดด ออกซะ ยังไม่เห็นผัก
หลบ
ก็แซ่บไหมพี่น้อง มันนัวเนาะ หอมหอมพี่น้อง หมก ผักกะพริก ผักบ่ตาย ช่วง เอา ฉันได้รู้หนังสือยังแซ่บ นุ่มนะ หลบแดด นั่งตรงนี้ตัวแหลมมันใบซองพี่น้อง ว่าจะมุมท่งนาพี่น้องเห็นชัดนะครับ ข้าวหมด เอา ครับ <laughs> กำลังแซ่บพี่น้อง
เราจะได้
เอา กินครับเด่น
หลุดเลยเดี๋ยวนี้
กำลังแซ่บไหม กินกับข้าวพอดี บ่มีข้าวจริงๆ กินกับพริกเนี่ย เผ็ดอยู่เด้อ ผู้ใดว่าพริกบ่เผ็ดเนี่ย ผู้นั้นมักย่องพี่น้อง พริกเผ็ดหมดละ อยู่ที่เผ็ดน้อยเผ็ดหลาย หมกฮ้อนๆ ยังแซ่บ ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง กลางบดไปเลย บังแดดเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ บอกว่าให้มีน้ำสดเนี่ย
นี่ละ
เพิ่นว่ามันสิบ่แม่นหมกพี่น้อง
แม่น เครื่องปรุงมาแล้วจังซี่นะ
เพิ่นย้านมันจืด
ถ้าใส่ไปอีกอย่างมันจืด
เจ้าตัวใหญ่หมกก็น้ำว่าจองสิล่ะ แต่ผมเพิ่นอยากได้น้ำสด สิก็แซ่บแล้วพี่น้อง ยุงตอมหูอยู่ไหม
ไม่มี
ยุง
เฮ็ดฮ้อนๆแซ่บดีเนาะ
บ่มีข้าวเพิ่นก็เลย ฮะกินเนื้อปลาเหมือนกัน
เลยอิ่ม เป็นกำลังใจให้
อ้าวงั้น
สู้ๆ
เอา ไปกินข้าวไปดอกเอาข้าวอยู่บ้าน เตรียมข้าวมาหน่อยเพิ่น เดี๋ยวไปกินกับข้าวสวยพี่น้อง ข้าวบ่ได้หน่อยดอกเครื่องทิพย์พุ่นล่ะ เครื่องติ๊บนี่เด้พี่น้อง <laughs> เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้แซ่บเลยครับ ครับมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัดเป็นหมกหม้อเนาะ ปลาดุกหมกหม้อพี่น้องหมกใส่ต้นหอมผักชีโอ้ยแซ่บ
โตเลย
ครับแซ่บนัวๆเลย ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกแรงใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับอันนี้เป็นอิแอบแซบของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องของแท้แน่นอนครับเพราะว่าผมมีอยู่2ช่องแล้วก็ของแม่บ้านอีกช่องหนึ่ง ช่องเก่าก็เป็นอิแอบแซบช่องนี้ก็อิแอบแซบของแท้แล้วก็ของแม่บ้านก็เป็นแม่บ้านอิแอบแซบนะครับ ช่องจริงช่องของแท้แน่นอนครับบ่แม่นช่องปลอมนะพี่น้องนะ กดติดตามได้ครับให้กำลังใจกันได้ ครับมื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ปอนคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ